พ่อหอมรักลูกมากเลยเหรอ รักลูกไหม อ๋อ รักตัวเอง <laughs> พอเลียตัวเองก็เหมือนรักตัวเองเนาะ ก็ดูโทรมลงไปนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวจะต้องพาน้องไปหาหมอวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ หาหมอฉีดยา ก็ อย่างที่บอกไปนะคะว่าฉีดยาจนกว่าอาการจะดีขึ้นนะคะ ซึ่งคุณหมอก็ไม่ได้ระบุว่าฉีดอีกกี่วันนะคะทุกคน ก็ไม่รู้จะพูดอะไรดี จุกไปหมด เดี๋ยวไปถึงโรงพยาบาลทำคลิปได้ก็เดี๋ยวจะรีบทำคลิปแจ้งทุกคนอีกทีนึงนะคะ แต่ก็อยากจะบอกว่าวันนี้น้องน่าจะไม่มีไข้นะคะ เพราะว่าแม่ได้วัดไข้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องไม่มีไข้นะคะ ก็เลยน่าจะ เรียกว่า ลดค่าใช้จ่ายนะคะ ในค่าฉีดยาลดไข้ตัวนี้ไป1ตัวนะคะ ก็น่าจะโอเคอยู่ ลดไปอีก200กว่าบาทเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่มีไข้หมอก็คงไม่ได้ฉีดยาลดไข้ให้นะคะ ก็อาจจะมีบางคนถามนะคะ ว่าแล้วแม่รู้ได้ยังไงว่าน้องมีไข้หรือไม่มีไข้ ก็แม่ก็ใช้วิธีการวัดประหลอดนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าพูดไปเองหรือเปล่า นี่ค่ะ แม่ก็จะวัดประหลอดของแม่นะคะ ซึ่ง ทำไว้ให้กับน้องๆเด็กๆโดยเฉพาะนี่ค่ะ นะคะ กดใช้เนี่ยค่ะ แล้วก็วัดไข้น้องนะคะ ทุกอย่างอะค่ะ คนเรานะคะ มันต้องเตรียมพร้อมนะคะ เอาไว้ อย่างน้อยเนี่ยการช่วยเหลือตัวเองได้ก็ต้องทำก่อนนะคะ พอช่วยเหลือตัวเองไม่ไหวหรือมันเกินกำลังก็ต้องพาน้องหาหมอ บางคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นจำเป็นเลยที่จะต้องอะไรเอะอะไรก็ไปหาหมอหาหมอ คือแม่พยายามช่วยเหลือตัวเองแล้วนะคะ แต่ว่าเราดูเหตุการณ์แล้วว่าเราไม่ไหว เราก็ต้องไปหาหมอ ไม่มีใครอยากเสียเงินนะคะ ทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวแม่ต้องเตรียมตัวพาน้องไปหาหมอก่อนนะคะ อะไรนะคะ
ป้อนอาหารกินได้ไหมคะ
กินได้ค่ะ ต้องป้อนนะแล้วก็นมมีกินบ้างค่ะ
กินได้เนาะ นมมีกินบ้างแต่เน้นเป็นอาหารเหลว
ไม่ท้องเสีย
ไม่ท้องเสียเนาะงั้นหมอนัดฉีดยาอย่างเงี้ยไปทุกวันจนกว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
เขาจะดีขึ้นจนกว่าจะกินข้าวได้แข็งแรงปกติเนาะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
วันนี้หนูไม่มีไข้แล้วนะ
แป๊บหนึ่งนะ ฉีดยาก่อนนะ ค่ะ ยายจ๋ารอตรงนี้ ตรงนี้ ค่ะ ค่ะ
มีเหลืองๆในวิตามิน
อ๋อค่ะ
จะได้กระตุ้นความอยากอาหารจะได้แข็งแรง
โอ้ดีเลย
เมื่อวานที่3เข็มเพราะว่ามีลดไข้แต่วันนี้เราเปลี่ยนจากลดไข้เป็นตัววิตามิน
วิตามินค่ะ
ใช่ค่ะไอสีเนี่ย นิดเดียวนะคนเก่ง จุ๊บจุ๊บเงี้ย โอเค
โอ้
ปล่อยก่อนหนึ่งที
ยโอ้ย
จุ๊บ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  ลายนะเสียงนี่คือแบบ
อยู่บ้านไม่เสียงดังนะ
<laughs> คือน่าจะเป็นแมวที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองอยู่นะพี่
ถูกต้อง
เอถ้าสมมติไม่ได้อะไรดั่งใจนางเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งค่ะอันนี้จะแสบอันเนี้ย
มีตีด้วยนะมีตีมือตีอะไรเราด้วยนะเวลาเรายุ่งกับเขามาก
ดูหน้าตาดูร้ายอยู่ หน้าตาดูเวียงเวียง
ๆใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะ ไม่พอใจคือตีเราด้วย
อัน นี้จะแสบนะคะอันนี้จะเป็นกระตุ้นภูมิจะแสบ
ขนาดเล็กๆนะเนี่ย
นี่เอาเข็มเล็กสุดแล้วนะเนี่ย โอเค
เห็นไหม นะ
มีถีบออกด้วย เสร็จแล้วลูก โอเค